สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี สู่ขู่สู่คนเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ่อกับสาวดวงอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยมื้อนี้ทางสาวดวงก็ได้ข่าวมาหมู่บ้านสายบุญเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวดวงก็ข่าวมาหาน้องธงมื้อนี้น้องธงบ่ไปหาสาวดวงสาวดวงก็เลยมาหาเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอาไปเบิ่งกันเลยเนาะว่าเพิ่นสิอยู่บ่หรือบ่อยู่โดยเข้าไปเบิ่งกันเลยตอนนี้เฮาก็เห็นเอื้อเกษาเพิ่นนั่งอยู่นี่เนาะเพิ่นมาแต่ไสเด้
นี่จักจะตินนะสบายดีเด้อ
สบายดีเนี่ย จะมาแต่ไส
โอ้ยมาแต่ตัดพื้นนี่แล้ว
ไปตัดพื้นกับไผ
ผู้เดียวนี่แล้ว
ตัดในป่านี่บ่
โอ้จะทำอยู่ในป่านี่แล้ว
ได้ลายอยู่บ่
เช้าเนี่ยได้รอหนึง
แม่นบ่
นั่นนั่นแหละ
คิดว่าเจ้าเศร้าเห็ดถ่านแล้วยั่งอยู่บ่
ไม่คิดว่ายินข่าวว่าเขาจำเงินเออพุดดังน้องหอยก็สิจัดการได้ทางนี้
ว้ายเขาจำเงิน พวกมาซื้อถ่านกันหลายหลายได้อยู่พวก เพื่อลูกค้ามาซื้อหนนะเพิ่นก็หาบ่มีถ่านให้เลยเพิ่นเอาเงินจำให้หนนะ
อยู่
เอาเงินก่อนเนาะความหมายกะ
เออเอาเงินก่อนและต้องการเงินด่วนมาเนี่ย
สะดวงก็ว่าถือว่าผิด <laughs> ทางด้านสาวเกษาเพิ่นก็บ่เมื่อกองจักเทื่อเบิ่งลูกค้ามาอยู่ มาหาถ่านบ่มีถ่านให้นี่
บ่กำลังมันกำลังตัดพื้น
ตัดฟืนบ่
ให้มันเล็งมันได้ช่องโหลดก็จะออกไปกองอยู่เพิ่นโหลดหนึ่งแล้ว
ตัด ตัดอยู่พี่แล้วสิแก่ค่ะเมื่อบ่
เออคือว่าแหละ
ไอ้สมบัติไปใส่เลย
พูนอยู่ในห้องคุณ
โอ้เราบ่ได้ไปตัดพื้นนำบ่
เพิ่นกับพ่อเพื่อนน่ะนะนอนแง่งๆอยู่
เป็นไข่บ่
เออคือกันนั่นแล้วนี่
ทาง ทางสาวดวงก็ยังเจ็บคออยู่เป็นไข่หากะเซา
ยังปวดหัวอยู่ได้เนี่ยนี่นี่เจ็บหมดนี่
แม่นบ่
นะบีบไปแล้วก็ยาสามัคคีน
สาวดวงรถถ่ายโอ้คงไปเด้สาวเกษาสิมานี่เนาะบ่มีหมู่อะ
เอ้า
<laughs>
มันมีหมู่
แต่เก่ายังว่าไปลิ่นนำกันเนาะเดี๋ยวนี้อยู่ใกล้กันบ่ได้ไปหากัน <laughs> เฮิงๆมาหากันเถอะนึงเนาะ
เออจังฉันแล้วหากันเธอหนึ่ง
กินข้าวแล้วบ่บ่นี่
โอ้กินแล้ว
เป็นในใดวานนี่ฝนตกอยู่บ่
บาโตหมายว่าเอา
เมื่อวานเบิ่งคือสิตกหักทางเฮือนสะดวงบ่ได้ตกได้เมื่อวานนี่
ตกแต่ทางพี่ละ
ตกบ่อยู่พี่
ตกตกแต่ทางพี่ละทางปืนมันไม่ตก
<laughs> ตกทางทางนี้เลยเนาะ
ตกแต่ทางนี้แหละ
โดยฮะขับไปเบิ่งน้องธงกันเลยเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่โดย
น้อย น้อยโดย
ไปเบิ่งกันเลย ได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิอันก่ออ่างปลาเนาะพ่อแม่พี่น้องน้องธงกะ เฮาก็สิเข้ามาหาเพิ่นก่อน โอ้อันนี้ก็ทางเฮือนสาวเกษาเนาะหมู่บ้านสายบุญ เฮือนเอื้อยหลาเพิ่น อันนี้ก็เฮือนสาวตุ๊กเนาะหลังนี่ บ่ได้ใส่กระแจบ่เนาะเฮือนนี่เนาะไปเบิ่งก่อนเด้อ อ่าน้องธงเพิ่นซื้อดินทรายมาเลยเนาะ เพิ่นสิก่ออ่างปลา ซื้อดินทรายเปื้อนบ่นี่หรือดินทรายอันสะอาด สบายดี เอฟ ซี เนี่ย
สบายดี
เฮ็ดหยังอยู่มื้อนี้
บ่ได้หยังเลยสิ หาสั่งเครื่องมาไว้แล้วมื้ออื่นสิล่มอ่าเริ่มมือ
โดยจังพ่อแล้วมื้อนี้จังบ่เห็นไปหาเอื้อยเนาะ
อ่า
<laughs> เอื้อยสะดวงกระถ่าอยู่เทียงโอ้ยน้องธงคือบ่มาหาเด้มื้อนี้ว่ะ บ่ได้ฮู้ว่าเพิ่นนอนทานก็จะมาส่งดินทรายเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นสิก่ออ่างปลามื้ออื่นบ่ เพราะว่ามื้อนี้มันก็ค่ำเลยเนาะดินทรายเพิ่นมาส่ง
โดย
อยู่ไสบ่อนสิก่ออันนั้นแหละบ่ไปเบิ่งดู
มองที่ก็ก็
แทกสร้างเพิ่นมาแทกแล้วบ่
สั่งเพิ่นมาแหน่ไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าสิสิบอกเพิ่นว่าสิ เฮ็ดบ่มีเนาะตอนแรกว่าสิเฮ็ดอยู่พุ่นแต่แม่ เอฟ ซี เพิ่นอ่า แชทมาบอกให้มาอ่าทางหลังบ้านทางน้องธงก็เลยอ่า เอาหม้องนี้เลย
แม่นเฮ็ดอยู่ในนี่ก็เหมาะอยู่ได้พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ามันก็สิมีห่มเลยเนาะ ห่ม
ก็สิอ่ามี
แม่ มุงหามุงเอาเนาะ
มีมุงอีกแล้วมีมุงแต่บ่ฮู้ว่างบสิพอหรือบ่ก็เฮ็ดอ่างไว้ก่อน
จักแมทคูณจักแมทสร้างเพิ่นแทก
ก็ เรื่องแทกนะยังบ่อันนั้นมีแต่ว่ากะเอาว่าสิเอาหม้องนี้แบบนี้อะนะ
กะ อืม
สิเอาประมาณใดประมาณใดหั้นนะ
โดย เออมีแต่มืออื่นสร้างเพิ่นลงมามาลงมือเนาะสร้างเพิ่นเนาะ
แม่น
มือนี้เพิ่นมาเบิ่งบ่อนมันแล้วแต่ว่าทำทมิดว่าเพิ่นสิเอาดิน อะหยังเขาเอิ้นอะหยังก็สะ ปรับหน้าดินเนาะ แล้วมื้อบัดเพิ่นมาแล้วขี้ดินทรายยังบ่มาเพิ่นก็เลยเมื่อก่อนเนาะ แล้วมื้ออื่นเพิ่นสิมาปรับหน้าดินใหม่ แต่ก็จังสิได้ก่อดินบล็อกเฮาพออยู่บ่ดินบล็อกเฮา
ดินบล็อกนี่น่าจะพออยู่ถ้าว่าบ่พอก็สั่งมาก็เบิ่ง
เนี่ย
ปัญหาแต่งบงบนี่
ยังหินได้หิน หินเจ้ามีแล้วบ่หินเจ้า
หินยังบ่มีมี
แม่
ว่าสิสั่งแบบอ่าคนละครึ่งแต่ว่ามันบ่มีอะนะ
สั่ง
ทางโรงงานเขามันบ่มี
อืมทางโรงงานเพิ่นบ่มีเนาะแต่เก่าเฮาสั่งแนวละครึ่งก็ได้เนาะแต่อันนี้น่าหินเพิ่นน่าสิหมดเนาะ อันนี้ก็กบมะม่วงเพิ่นกบมะม่วงยังอันนี้
จักคงม่วงๆอีกครั้งแล้วมันหลายรุ่น
สาม สามฤดู <laughs> ปีหน้านี่ก็ได้กินหมากเลยนี่
เพลงมันก็อยากดังหน่อยนะมันได้อยู่บ่ล่ะ
สูงอีก ได้เยอะ เออก็หัวขาเพิ่นก็งามงามเนาะ หัวขาใหญ่เด้ หัวขาอยู่เพื่อนสะดวกห่อบ่เป็น
จังนั้นก็ยังสิได้กลน้องนี่สิเห็นอ่างอยู่ในนี้
ก้นออกแล้วปลูกบนใหม่อีก เบิ่งกงมาหุงน้องธง
เจ้าหน่อยเราสิไปเตาถ่านมาละ
จัง จังหน่อยก็ได้ตำแล้วนี่กงมาหุงนี่ สามหน่วยสี่หน่วยเนาะผู้ได้ปลูกนี่น้องธงบ่หรือน้องแหล่
อันนี้มันเกิดเอง
เกิดเองบ่
แม่จักมันพันธุ์มันมาแต่ทางไหน อยู่ซื่อๆมันเกิดอยู่ในนี้
<laughs> เอาไว้กินสุกเด้อ ในมันก็เอาไว้เอาไว้ปลูกอีกในมัน เพชรผลก็มีเนาะพ่อแม่พี่น้อง คือสีเพชรอยู่
โอ้มาตรงนี้ไงนี่เฮ็ดเฮ็ดขนาดเด้อ
อันนี้คอยสะดวกว่ามะม่วงสามฤดูบ่จัก ถ้าเราซื้ออยู่ห้านก็ต้นละแสนผู้ใด หรือหรือว่าเป็นเงินบาทก็ต้นละสองร้อยเนาะ ต้นมะม่วง ต้นมะม่วงเบิ่งสะดวงขอเลาะเบิ่งเฮือนเบิ่งซ่านเพิ่นก็สะดวงก็บ่ได้มาแต่โดนเลย ก็หมกพร้าวยังอันนี้นะพร้าวน้ำหอมบ่
สิแม่น
กกพร้าวน้ำหอมเอ้า
มันสิใหญ่หรือบ่ล่ะ
มันเป็นยังอันนี้คือมีหอยคนขุด
เอ้าใหญ่มาแต่พุ่นเด้อหั่นน่ะ
ง่ายมาแต่บ่อนเจ้าก่อนอ่างฮะบ่
แม่นว่าสิก่ออ่างอยู่หั่นก็เลยย้ายมา
เออ ยามนี้หญ้ามันก็ขึ้นไวเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮือนสะดวงก็ยังขึ้น
ยามฝนครับ
เฮาเฮาเสียแล้วมันก็ขึ้นอีกเนาะหญ้านี่ คันบ่ตกแรงโห เฮือนน้องธงก็สะอาดสะอ้างอยู่ดู ดอกไม้เพิ่นก็งามงามดอกไม้เพิ่น ทวิตน้องธงว่าสิเฮ็ดอยู่ทางหลังอันนี้แหละเนาะน้องธง
แม่น
เบิ่งดินบล็อกเพิ่นสิพ่ออยู่บ่เนาะดินบล็อกเพิ่นหินเพิ่นก็ยังบ่มีพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็ยังสิได้สั่งหินอยู่ แต่ว่างบ
มันยามแดดแบบนี้มันมันห่มรถแบบนี้ก็เลยอยากเฮ็ดหม้องนี้
ข้อยก็ว่าคันเฮ็ดอยู่นี่ก็เหมาะสมเฮ็ดอยู่นั่นก็เหมาะสมคือกัน เพราะว่าเฮ็ดเฮ็ดอยู่พี่แล้วเฮาสิบ่ได้เทพื้นมันเทก็อันนั้นมันจักเล็กจักน้อยเนาะ
เพิ่นว่าย้านอันแบบในอนาคตอีหยังน้ำเสียอิหยังเด้มัน ต่อท่อยากหรือว่าจั่งใดนี่ล่ะเนาะ
โดย
เบิ่งกันเพราะว่าอัน เพราะว่าขายสมมุติว่า เฮ็ดอ่างปลาแบบว่า ได้ยอดได้อิหยังเทื่อได้ก่ออ่างเพิ่ม
โดย
ก่ออ่างเพิ่มก็ได้ต่อท่อน้ำเสียออกไปอีก
หินนี่จะสั่งแล้วบ่หินนี่ หรือว่าถ่าอีกบัดหน้า
หินหินบ่ได้สั่ง มีแต่หินเอาเล็กๆน้อยๆสิดอกบ่ได้เอาหลายดอกหิน
เอาเทพื้นเนาะ
เทพื้นมีแต่เอาแถวนี้ก็ได้
ขอ อยู่เฮือนสาวเกษามีบ่
ก็มีอยู่มีแต่อัน
มีเฮาก็ขอซื้อนะเพิ่นจักล่อล่อล่อสุกหนึ่งหั้นนะล่อล่อตีนเดียวนี่นะ
จะเอา
ขอซื้อนะเพิ่นเบิ่งเนาะ
สาพอ เดี๋ยว
โดย ดินบล็อกนี่น่าสิพอเนาะเพราะว่าเฮาก็ก่อบ่สูงปานใดติเนาะ
ก็ประมาณสี่ก้อนก่อนนะ น่าจะได้มั้ง
เพิ่นว่าก่อขึ้นประมาณสี่ก้อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ให้มันสูงจังเล็กจังน้อย
สี่สี่ก้อนนี่จักเม็ดสองเม็ดบ่
สี่ก้อนบ่ฮอดสองเมตร
บ่ฮอดบ่เม็ดเม็ดเท่าไหร่เม็ดห้าสิบ
สิประมาณนั่นแหละ
ชาวดวงก็บ่เป็นไหลเนาะ
สี่ก้อนก็เบิ่งเอาตามมันนี่แหละนี่ สี่ก้อนมันก็สี่ประมาณนี้แหละนี่
เบิ่งสี่ก้อนแต่ว่าเราต้องรู้จักว่า ทางกว้างทางยาวหั้นนะเราต้องไล่ เอาสร้างสร้างเพิ่นบ่ได้ไล่บ่ว่าทางยาวเท่าไหร่
ทางยาวนี่ ทางยาวนี่ประมาณสองเมตร แต่ว่า
สองเมตร
ความสั้นนี่ประมาณอยู่ขนาดว่าขึ้น ขึ้นนี่ประมาณอ่า หนึ่งเมตรหนึ่งเมตร อันนี้ก็บ่บ่ค่อยฮู้เรื่องเมตรมัดบันไดได้นี่ก็ได้
โดยมื้อแล้วเราจังมาอัปเดตอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ตอนน้องธงก่อพุ่นเลยเนาะพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องโดย ผู้หญ้าแถวนี่ก็ขึ้นหมดแล้วพ่อแม่พี่น้อง สูงแล้ว ผู้เจ้าเพิ่นก็บ่ได้มาทางเนาะทางนอกผู้ ยานาง แกงหน่อไม้นี่บ่ได้ยากไปหาไก่ได้อนี่ พูดเอาน้ำหัวนี่ก็ได้เด้ <laughs> โดยบัดนี้ทางสาวดวงก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะโดย โดยบัดนี้ทางสาวดวงก็สิขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวดวงก็ขอฝากให้พ่อแม่พี่น้อง
สบายดี
เป็นกำลังใจให้ช่องสาวดวงแฟนเพจเด้อพ่อแม่พี่น้อง โดยแล้วก็สาวดวงก็ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี สู่คู่สู่คนเนาะที่เบิ่งคลิปสาวดวงแต่ต้นจนจบเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย วันนี้สาวดวงก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้อง